สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ มาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซาน และก็ติดตามผลการทำงานกับนาข้าวอยู่ที่หมู่ ยี่สิบ ครับ บ้านหนองแกนะครับตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร ที่นี่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเขานั้นใช้กับการ พ่นในนาข้าวมาเป็นระยะเวลาทั้งสิ้นนะครับนี่เข้ารอบที่สามแล้ว รอบที่หนึ่งก็ได้ผลกำไรขึ้นมาอย่างที่เรียกว่าผิดตาจากการใช้เกษตรแบบเดิมนะครับเรียกว่าจากแบบเดิม ได้แปด เกวียนต่อสิบห้าไร่ พอเขาเริ่มใช้คู่หูมหัศจรรย์รอบแรกเท่านั้นแหละครับขึ้นมาเป็นสิบหกตันต่อสิบห้าไร่ รอบที่สองเขาได้ขึ้นมาเป็นสิบเจ็ดตันต่อสิบห้าไร่โอ้โหมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นขนาดนี้ผมมาติดตาม การทำงานของคู่หูมหัศจรรย์ในรอบที่สามกับข้าวที่มีอายุหกสิบวันเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกับเจ้าของไร่เจ้าของนาในวันนี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ คุณพ่อมีชื่ออยู่แล้วว่า
จันยา
ครับ
คุยดี
คุยดี
ครับ
มีชื่อเล่นไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีชื่อเล่นนั้นผมขอเรียกว่าพ่อจันยา
ครับผม
ก็จะเป็นที่ถูกใจของคนละแวกนี้นะครับเพราะขนาดนี้เห็นว่าชื่อเสียงขจรกระจาย
ครับ ครับครับครับ
หลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์ไปกี่รอบแล้วครับเนี่ย
สามรอบครับ
โอ้โหสามรอบแล้วนะ
ครับ
นี่รอบที่สามอย่างที่ผมพูดถูกไหม
ครับครับครับ
เอาละผมมาถามพ่อก่อนว่าที่นี่พ่อมีที่นาทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่ครับ
ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดไร่
และที่เราปลูก
ปลูกข้าวไว้สิบห้าไร่
ในขณะนี้ สิบห้าไร่นี่สายพันธุ์ข้าวสายพันธุ์อะไรครับ
สี่เก้า
กขสี่สิบเก้า
ครับ ขอขอสี่เก้า
แล้วก็เวลาที่เราปลูกเนี่ยเขาเรียกวิธีการปลูกแบบนี้ยังไงของพ่อครับ
ก็ หว่านไร่เลน
หว่านไร่เลนหรือ
หว่านนาน้ำตม
อ๋อหว่านไร่เลนหว่านนาน้ำตมวิธีการทำนาน้ำตมนี่ก็คือหมายความว่า เราเริ่มต้นยังไงก่อนครับ
ก็ใช้รถ ปั่น
ครับ
ปั่นเสร็จเรียบร้อยก็ใช้รถ ไถเดินตามย่ำเลน
ย่ำเลนอีกนะฮะ
ครับย่ำเลน
จากนั้น
หว่าน
หว่านด้วยวิธีการ
ใช้เครื่องหว่าน
ใช้เครื่องหว่านที่ฉีดพ่นไปแล้วหว่านนี้นะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นน่ะพอเราทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยข้าวกี่วันในการที่ทำในอดีตเนี่ยนะครับ เราถึงจะต้องใช้พวกมีอะไรเกี่ยวกับข้องบ้างเคมีหรือว่า
ก็
ปุ๋ยยังไงเกี่ยวข้องบ้างครับ
มันไม่ไม่เกี่ยวเลย
ครับ
ไม่เกี่ยวข้องเลยเพราะว่ามีเรื่องเดียวฉีดยาคุมหญ้า แค่นั้นจบเลย
อ๋อพร้อมไปกับการหว่าน
ครับ
ฉีดยาคุมหญ้าไปเลย
ใช่ฉีดคุมเลน
หลังจากนั้นนะครับกี่วันครับเราถึงจะใส่ปุ๋ยหรือใส่สารอาหารพืชนะครับ
ยี่ยี่สิบวันครับยี่สิบวัน
ถึงจะเริ่มใส่
ครับ
และโรคข้าวของเราในนาหวานน้ำตมนี่คือโรคอะไรบ้าง
มันที่มันมีก็เพี้ยไฟ
เพี้ยไฟ
ครับแต่ใช้ใช้คู่หูแล้วไม่มีเลยเพี้ยไฟไม่เกิดเลย
ที่เยอะที่ อ๋อ หมายถึงว่าตอนก่อนหน้านั้นมีเพี้ยไฟ
มีครับมี
ปีหนึ่งพ่อทำนาอย่างเนี้ยกี่รอบครับ
สามรอบ
สามรอบเลย
ครับสามรอบ
รอบหนึ่งก็ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน
สี่สามสิบ
ร้อยร้อยยี่สิบวันต่อหนึ่งรอบ
โอ้นี่ก็หมายความว่าในปีหนึ่งพ่อก็ทำครบเลยใช้พื้นที่นี่ทำนาโดยเฉพาะ
ครับโดยเฉพาะเลย
เจอคู่หูมหัศจรรย์นี้เมื่อไหร่
ก็มาเจอเมื่อปีที่แล้วนี่แหละ
ที่จำมาพ่อเคยพูดให้ผมฟังว่าประมาณเมษาหกห้า
เมษาเมษา
รู้จักคู่มหัศจรรย์
ครับ
วิธีตอนนั้นน่ะที่พ่อนำเข้ามาใช้นะนะครับพ่อเข้ามาใช้หลังจากทำตมเรียบร้อยแล้วนะครับคุมหญ้าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
หว่านเมล็ดแล้ว
ครับ
พ่อเริ่มใช้คู่หูมหัศจรรย์ยังไงครับ
ข้าวได้เดือนหนึ่ง
เข้าได้เดือนหนึ่ง
ครับ
พ่อก็เริ่มใช้คู่หูมหัศจรรย์
ใช่
ตอนนั้นใช้ยังไงครับในอัตราส่วนยังไงต่อสิบห้าไร่เนี่ย
ปกติยี่สิบลิตรก็หนึ่งช้อน
พ่อใช้อะไรพ่น
โดน โดนพ่น
โดนอ๋อโดนนี่เขามีน้ำถังยี่สิบลิตรอยู่
มี
แล้วเราก็ใช้เวอร์แพนผงสีดำๆเนี่ยกี่ช้อนครับ
ครับ ช้อนหนึ่ง
ช้อนเดียว
ช้อนเดียว
น้ำยี่สิบลิตร
ครับ
ไคโตซานแหละครับ
ไอโตซานนั้นเขาตวงช้อนเหมือนกันช้อนแกงเราเนี่ย
ช้อนแกงกี่ช้อนครับ
ครับ สองช้อน
ช้อนแกงสองช้อนน้ำยี่สิบลิตรโดน พ่นกี่รอบครับ
สามรอบ
สิบห้าไร่นี่นะ
ครับ
พ่นไปกลับเนี่ยสามรอบครบพอดีเลย
สามรอบ ไปกลับ ครบพอดี
ใช้ช้อนหนึ่ง
ครับ
ของเวอร์แพนผงสีดำช้อนเล็กๆนั่นนะ
ครับ ช้อนเล็กช้อนเล็ก
ที่เขาให้มา
ครับ
แล้วปรากฏว่าใช้ไคโตซานอีกสามช้อนแกง
ครับ
โอ้โห พ่นไปพอเดือนหนึ่งนะเห็นอะไรการเปลี่ยนแปลงในรอบนั้นตอนเมษาหกห้านะ
เปลี่ยนแปลงข้าวจะพุ่งเลย
กี่วันพุ่งกี่วันมันพุ่ง
รอบ
หลังจากพ่นแล้ว
สามสามวัน
เหรอ
สามวันข้าวยาว พุ่งขึ้นแล้วก็ไม่มีเพี้ยหนอนอะไรเลย
อ๋อ เหรอ
ครับ
พ่อไม่ได้ใช้เคมีอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้ใช้
เอาแล้วปุ๋ยปุ๋ยเม็ดที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีที่เคยใช้นะ
ก็ใช้ก็ประหยัดเอาสองรอบ รอบละสองลูก
รอบละสองลูกเอง
ครับ
เมื่อก่อนละก่อนหน้าที่
เมื่อก่อนไร่ละหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองไร่หนึ่งเนี่ยนะไม่ต่ำกว่าลูกครึ่ง
ครับ ไร่หนึ่งลูกครึ่ง
ครับ
แต่อันนี้สิบห้าไร่ใช้
สองลูก
สองลูก โอ้ย เนี่ยต้องนิ่งเงียบกันไปทีเดียวเพราะว่ามันตื่นเต้นพ่อพอหลังจากพ่อพ่นไปตอนที่มันอายุหนึ่งเดือนนะครับข้าวหนึ่งเดือนยอดพุ่ง
พุ่ง
เขียว
เขียว
อะไรอีก
มันก็ไม่มีเพี้ยหนอนไงไอ้โรคใบขาวจะไม่มีเลย
เลยครับ
เมื่อก่อนนี่ขาวเหมือนกับ ดอกยะคา
อ๋อที่มันเป็นเหมือนขาวๆที่มันเป็นฟุยๆฟุยๆอะนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
เออชีขาวลง
เอา เอาละ พ่อครับและพอตอนที่หลังจากพอเดือนหนึ่งนั้นครั้งที่หนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้ยังใช้ไปแค่ช้อนเดียวเองนะ
ช้อนเดียว
แล้วครั้งที่สองพ่อพ่นอีกต่อจากนั้นอีกกี่วัน
ก็ก็พ่นต่อก็เพิ่มมาช้อนหนึ่ง
อ๋อเป็นสองช้อน
ครับ
ต่อไคโตซานอีก
ครับเพิ่มขึ้นมาอัตราส่วนขึ้นมา
ครับ พ่อพ่นทั้งหมดกี่ครั้ง จนมันถึง
สามรอบ สามรอบชุดชุดหนึ่งพอดีเลย
สามรอบ ชุดหนึ่งพอดีเลยนะครับ
ครับ
สามรอบนี่ก็ชุดหนึ่งพอดี
ครับ
รอบแรกคือตอนหนึ่งเดือนถูกไหมครับข้าวได้หนึ่งเดือนประมาณสามสิบวัน
ครับ ครับ
รอบที่สองนี่ตอนกี่วันครับหลังจากนั้น
มันก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่งเดือนขึ้นมาสองเดือน
สองเดือนพ่นอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งแล้วก็มาเดือนที่สามก็อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็สามรอบเท่านั้นเอง
สามรอบเท่านั้น
อัตราส่วนก็เพิ่มขึ้นไปตามนั้น
ใช่
ใช้หนึ่งชุดจนหมดเลย
ครับ
นะครับเท่ากับว่าเราใช้โอ้ประหยัดมากนะเนี่ย
โอ้โหบอกว่าสุดๆแล้วไม่มีอีกแล้ว
แล้ว แล้วถามว่าพอรอบที่สองอะไรเปลี่ยนแปลง
รอบที่สอง
หมายถึงว่าตอนนี้เราพ่นครั้งที่สองอะเดือน้
โอ
เดือนที่สองอะตอนอายุ
รถมาไถให้เนี่ยมาทำให้เนี่ยบอกว่าโอ้โหลุง ทำไมนาลุงดินดีขนาดนี้ ผมก็ไม่เชื่อนะ
ครับ
มันบอกไปจับดุดดินดูสิลุง
ครับ
โอ้โหนาลุงเนี่ยผมไปทำที่ไหนไม่เหมือนของลุงเลย
อ๋อดินก็ดีด้วย
ดินดินดินดีมากเลย
แล้วพอมันติดก่อหน่อรวงแล้วล่ะครับมันเป็นยังไงกอมันเป็นยังไงเกิดการขยายยังไงมา
กอขยายกอต้นลำต้นใหญ่รวงนี่ยาว
ครับ
มานับดูแล้วรวงหนึ่งได้สามร้อยห้าสิบเมตร เชื่อไหมอาจารย์
เหรอครับ
ผมไม่น่าเชื่อนะ
ปกติเขารวงกันเท่าไหร่ไอ้ต่อกอ
รวงหนึ่งก็เต็มที่ก็ไม่เกินสองร้อยห้าสิบเมตรหรือสามร้อย
ครับ
อันนี้มันเพิ่มขึ้นมานี่โอ้โห
เป็นสามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบเมตร
สามร้อยห้าสิบเมตรปกติก็สองร้อยกว่า
ครับ
แล้วก็เกือบทุกรวงคือสามร้อยห้าสิบเมตร
ครับ
แต่ละรวงก็สามร้อยห้าสิบเมตรสามร้อยห้าสิบเมตร
ใช่ใช่
โดยเป็นปกติเลย
ปกติ
ค่าเฉลี่ยประมาณนี้
ครับ
แล้ว ตอนที่เราก่อนทำอ่ะผมได้เกริ่นไปตอนหน้านั้นว่าก่อนมาเจอคู่หูอ่ะ ที่เรายังไม่เจอที่รอบรอบการปลูกครั้งแรกที่เราใช้คู่หูถูกไหม
ครับ
ก่อนหน้านั้นอ่ะ เราได้ผลผลิตเท่าไหร่
ไม่เกินแปดหรือเก้าตัน
ยังไม่เจอคู่หู
แต่เสียผมใช้ทุกอย่างเลยนะที่โฆษณา
เหรอครับ
ใช้ทุกอย่างเลย
ที่โฆษณา
ครับ
พร้อมทั้ง ใช้ปุ๋ยเม็ดด้วยปุ๋ยเคมีด้วย
ครับใช้มากด้วย
ครับโอ้โหเรียกว่าไล่แล้วเมื่อกี้ที่บอกผมอะ
ครับ
ไล่ละกระสอบครึ่งใช่ไหม
กระสอบครึ่ง
โอ้โห ไม่ธรรมดาแต่อันนั้นได้แค่ แปด
แปดเก้าตันแค่นั้น
แปดเก้าตันเท่ากับแปดเก้าเกวียนถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ตันละเกวียน
ตันละเกวียน
สิบห้าไร่ได้แปดเก้าเกวียน
ครับ
พอเราเริ่มเจอคู่หูมหัศจรรย์ครั้งนั้นอะ
ครับ
ตั้งแต่เดือนเมษา
โอ้
มันขึ้นมาเข้ามาเท่าไหร่ผลผลิต
มันมันเพิ่มขึ้นมาโดยว่า เหมือนก็เอาข้าวมากองไว้นะอาจารย์
ครับ
มันเพิ่มขึ้นมาเออมันก็ได้สิบหก ไม่ต่ำสิบห้า
เหรอ
ครับ
ผมมาถามตรงนี้ว่า เมื่อเราจากแปดตันในสิบห้าไร่มาเป็นสิบหกตันต่อสิบห้าไร่
เนี่ยผมก็
เมื่อเจอคู่หู
ครับ
หลังจากนั้นน่ะ เราปลูกรอบที่สองที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
ครับทีนี้ก็อยู่ตัวเลย
ครับ
ได้ปกติเหมือนเดิมอยู่ตัวเลย
ใช้อัตราส่วนแบบ
เหมือนเดิม
ทำทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิม
รอบที่สองเนี่ยเมื่อเรารู้ทางแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วผลผลิตเป็นยังไงครับพาดไปที่ผลผลิตเลย
ไม่ไม่ไม่มีเสียหายเลย
ไม่มีเสียหาย
ครับไม่มีเลย
โรคแมลงไม่มี
ไม่มีเลย
นะครับ
เนี่ยดูเนี่ยถ้ามีมันจะเป็นหนอนม้วนใบแล้ว ถ้าใช้เคมีอย่างเดียวนะใช้ยี่ห้ออื่นเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
จะเป็นหนอนม้วนใบหมดแล้ว นี้ไม่มีเลยเนี่ย
อ๋อ อืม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 
ไม่มีแล้ว
โอ้โหก็หมายความว่าในขนาดนี้นะครับเราก็วางใจรอบที่สองพ่อปลูกมาเนี่ยนะครับตอนนั้นน่ะมันได้ผลผลิตเท่าไหร่ยังไง
ตอนนั้นรอบที่สองนั่นได้มาสิบเจ็ดไง
สิบเจ็ดเหรอ
ครับสิบเจ็ด
สิบเจ็ดตัน
ครับ
สิบเจ็ดเกวียนเนี่ยนะ
สิบเจ็ดเกวียน
สิบเจ็ดตันก็หมายความว่าเพิ่มขึ้นมาอีก
เพิ่มเพิ่ม
จากเดิมประมาณสิบห้า สิบหก
ครับ
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นสิบเจ็ด
ครับ
แล้วน้ำหนักหรือว่า
โอ้น้ำหนักดีมากอาจารย์
นะฮะ
พ่อค้านี่ชอบเลย ชอบเลยมามาเกี่ยวในนาไปตีราคาเลย
เหรอครับ
ครับ
ก็หมายความว่าสูงกว่าคนอื่นเขาสิ
สูงกว่าสูงกว่า สูงกว่า
อ๋อ ราคาเราก็จะดีกว่า
ดีกว่า
น้ำหนักได้ดีกว่า
น้ำหนักดี
เพราะน้ำหนักดี
เม็ดเต่ง
เต่ง
ยาว
ครับ
โอ้ดีมากดีมากครับ
ดีมาก แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ต้องไปเสียเงินค่าไอ
เออ ใช่ค่าสารเคมี
สารเคมีเพื่อนพ้องครับขนาดนี้นะครับเรารู้ไปแล้วว่ารอบหนึ่งรอบสองขนาดเนี้ยที่เรายืนอยู่ที่แปลงแห่งแห่งเดิมเนี่ยนะครับซึ่งเคยได้มาแล้วนะครับ สิบหกตันสิบเจ็ดตันได้มาแล้วนะครับสองรอบแล้วนี่คือรอบที่สามที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์
ครับ
ตรงนี้วิธีการทำยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง
นาหวานน้ำตมนะครับนาปลังเหมือนเดิมกระบวนการทำเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ขนาดนี้ข้าวที่เราเนี่ยนะครับ เห็นอยู่เนี่ยมันอายุกี่เดือนกี่วันกันครับอายุ
ตอนนี้ได้หกสิบวัน
อ๋อตอนนี้อายุเขาหกสิบวันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วนี่ก็คือที่พ่อเห็นว่าตรงเนี้ยนะครับหกสิบวันเนี่ย มันมีอะไรที่ที่ ลุดหน้ายิ่งขึ้นไปอีกครับ
ดูแล้วดูแล้วใบสะอาดมากไม่มีเพี้ยมีหนอนอะไรเลย สะอาด
ใบสะอาดไม่มีเพี้ยไม่มีหนอน
ครับ ครับ
และอันนี้การพุ่งของมันนี่ที่ผมดูนี่มันดู
มันมันมันมาเจอช่วงหนาวไง เออมาเจอหนาว
อ๋อ เผอิญว่าช่วงนี้มันเป็นกระทบหนาวหน่อยหนึ่ง
ครับกระทบหนาว
มีอาการอั้นตามลักษณะของภูมิศาสตร์ภูมิอากาศ
ครับ ครับครับ
ซึ่งเราก็ control ลำบากเหมือนกันดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยพ่อคาดว่าจากนี้อีกประมาณสักสองเดือนถูกไหม
สองเดือน
เพราะมันจะหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็จะเก็บเกี่ยว
ครับ
พ่อคาดไหมว่าครั้งเนี้ยที่เราใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างรู้สูตรของมันแล้วรู้จังหวะของมันแล้วเนี่ยมันจะได้สักกี่ตันพ่อว่า
ครับ ก็ประมาณสิบห้า ได้แน่ๆ
ไม่ต่ำ
ไม่ต่ำ
เพราะว่ามันมีหนาวมา คล้องแวะนิดหน่อย
ใช่
มันจะไปเพิ่มพรวดพลาดก็ไม่ได้
ไม่ได้
ถูกไหมครับโอ้ก็ถือว่ายังอยู่ในอัตราส่วนที่เราพอใจ
ใช้ได้ ครับพอใจอยู่
โอ้โห โอ้โหนี่เพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและยั่งยืน ผมไม่กล้าจะพูดอะไรมากไปกว่านี้เพราะว่าถ้าพูดมากไปกว่านี้ข้อสรุปของมันก็จะยาวต่อไปถูกไหมครับ
ยาวครับยาว
เพราะว่าความภาคภูมิใจเนี่ยครับผมเป็นคนสรุปเองไม่ได้ คนที่จะสรุปแล้วก็จะบอกพี่น้องผู้ปลูกนาด้วยกันเนี่ยที่ทำนาด้วยกันนะครับผู้ทำไร่ข้าวนาข้าวเนี่ยนะครับก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่ยากไม่ยาก
พ่อช่วยบอกหน่อยเถอะครับว่าความยุ่งยาก การที่เรา ปลูกข้าวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันทั้ง พวกศัตรูพืชนะครับทั้งธาตุอาหารพืชต่างๆเนี่ยมันวุ่นวายไปหมด
วุ่นวายวุ่นวาย
พ่อช่วยบอกก็เถอะครับว่ามันลดความวุ่นวายอย่างไรเรียนเชิญครับพ่อ
ที่ลดความวุ่นวายคือช่วงแรกเราต้องหว่านปุ๋ยพอหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วต้องฉีดสารเคมีไล่แมลง
ครับ
แต่ตัวนี้ไม่ต้องเลย คู่หูฉีดอย่างเดียวไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรเลย
อืม
สบายเลยนอนได้เลย ผมบอกว่านอนหลับได้เลย คู่หูตัวเนี้ยใช้ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยเพิ่มผลผลิตลดรายจ่ายให้เราเห็นเห็นเลย เมื่อก่อนผมลงทุนเนี่ยสามหมื่น ตอนนี้แค่หมื่นห้า
ที่เกี่ยวกับสารอาหารพืชนี่นะ
ครับ
เหลือหมื่นห้า
เหลือหมื่นห้าพร้อมปุ๋ยอินทรีย์เคมีด้วยอะไรด้วย
ครับพร้อมกัน
ใช้ใช้พร้อมกันเลยลดต้นทุนมาหมื่นห้าจากสามหมื่น
อันนี้ก็ตอบโจทย์ทุกเรื่อง
ตอบโจทย์ทุกเรื่องเลย
ครับผมโอ้โห พี่น้องเพื่อนพ้องครับผู้ ปลูกข้าวคงรู้แล้วนะครับว่าเรามีที่พึ่ง เรามีพนักพิงที่รู้กันว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและก็พิชิตนะครับเงินหลายล้านทีเดียว ความยั่งยืนตรงนี้คือสุขภาพร่างกายพ่อเป็นไงบ้าง
ครับสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ดี
เมื่อก่อนก่อนหน้านั้น
เมื่อก่อนแย่สารเคมี
สารเคมีใช่ไหม
ครับ
เรารู้สึกได้ด้วยตัวเองเลย
แย่ รู้สึกเลย
ครับผมอันนี้
เจ็บจะป่วยเจ็บออดออดแอดแอดไปหาหมอบอกว่าโอ้โห ลุงสารเคมีเยอะเกินในตัว
เอาละ
ครับผมเช็คร่างกายตลอดไง
โอ้โหแต่มาปีสองปีนี้
มาสองปีนี้สบาย
ครับ
สบายเลย
ก็เพื่อนพ้องครับไม่มีข้อสรุปอะไรนอกจากว่าผู้ที่ทำจริงลงมือจริงใช้จริงนั่นคือท่านจะรู้ว่าผลสำเร็จของท่านนั้นเป็นอย่างไรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อจันยาเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ที่ได้ให้ความกระจ่างทางรู้แก่ผู้ปลูกข้าวด้วยกันและนี่คือที่พึ่งของนักการเกษตรทั่วประเทศด้านการปลูกข้าว คู่หูมหัศจรรย์ยังเป็นขวัญใจเพื่อสร้างความยั่งยืนและลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตความร่ำรวยได้อย่างแน่นอนวันนี้มิสเตอร์เกษตรต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ทำให้สิ่งดีๆเหล่านี้มายังจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิจิตรแหล่งปลูกข้าวแหล่งใหญ่และที่นี่ครับคือแหล่งเงินแหล่งทองที่ช่วยทุกท่านให้มีความสุขครับอย่างยั่งยืนวันนี้มิสเตอร์เกษตรและพ่อจันยาขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับกับการเกษตรที่เรียกว่ายั่งยืนยั่งยืนสวัสดีครับ เวอร์แพลนหญิงเกษตร
เออแพง หญิงเกษตร
ใช้แล้วดี
ใช้แล้วดี
ใช้แล้วรวย
ใช้แล้วรวย
ช่วย
ช่วย
ปลดหนี
ปลดหนี้
้ อุ้ย